ใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้ให้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์ เชื่อสิเป๊ะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตากันนะครับ รายสัปดาห์ท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันแถมวันที่แปดคือพุธกลางคืนอีกหนึ่งวันนะครับ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะมาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับใบแรกนะครับได้เจ็ดดาบใบที่สองนะครับเก้าเหรียญใบที่สามได้ไพ่พระสังฆราชฮีโรแพนใบที่สี่สิบถ้วยใบที่ห้านะครับก็สิบไม้เท้านะฮะ ก็ ดวงชะตาเขาบอกว่า ถ้าเกิดใครยังไม่มีความรักนะครับจะมีปัญหาเรื่องความรักคนที่เข้ามาคุยกับเราเขามีเจ้าเข้าเจ้าของจะทำให้เราเสียหายในเรื่องชื่อเสียงได้และบางคนที่ทำงานนะครับอาจจะมีปัญหาในหน่วยงานของท่านในเรื่องเอกสารบางคนที่ ที่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเงินจะถูก ฉ้อโกงได้ให้ระมัดระวังในการเซ็นเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็ไพ่ เก้าเหรียญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะมาช่วยเหลือถ้ามีปัญหาอะไรคุยกับผู้หญิงนะครับที่เป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ไพ่ฮีโรแพนนะครับหรือไพ่พระสังฆราชได้บ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับท่านคอยช่วยท่านอยู่นะครับสิบถ้วยนะครับก็จะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นหน่อยนะครับในสัปดาห์นี้แต่ก็ต้องแบกรับภาระอะไรไว้หลายเรื่องหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์การเงินการการงานนี่หนักมากนะครับโชคลาภมีไหมมีนะฮะโชคลาภมีนะครับให้ขอกับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมนามานะฮะแล้วก็ขอกับแม่ตะเคียนแม่นางไม้จะส่งผลให้โชคท่านนะครับลองไปขอท่านดูนะโชคลาภของคนที่เกิดวันเสาร์อยู่ที่นั่นนะให้ระวังอย่างเดียวนะครับคนที่มี คู่ครองอยู่แล้วนะฮะอย่าไปมีโรคใบที่สองใบที่สามไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหาในหน้าที่การงานจะทำให้เสียหายได้นะครับนะฮะนะก็คนที่เกิดวันเสาร์ก็ประมาณนี้สุขภาพนะครับสุขภาพก็ปวดบ่าปวดหลังนะครับมวลกระดูกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ไม่ได้ร้ายแรงนะฮะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ โชคลาภอยู่ที่ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็แม่ตะเคียนแม่นางไม้จะให้โชคให้ลาภสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ